สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรมาผสมเกสรนะคะ แล้วก็เจอไม้ต้นนี้นะคะ ต้นเขานิ่มนะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็กระถางของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะแฉะนะคะ มุมเกษตรจะลองถอนเขาขึ้นมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ เป็นไม้ที่มุมเกษตรผสมเกสรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ลองถอดมาดูนะคะ ว่ารากของเขามีปัญหาอะไรไหมนะคะ เปื้อนหมดเลย อ่ะสำหรับต้นนี้นะคะเขาก็มีปัญหาในเรื่องของระบบรากจริงๆนะคะ ก็คือรากของเขาแช่น้ำนะคะ ก็คือเอ่อฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็เขาก็อยู่ขอบขอบโรงเรือนนะคะ แล้วก็เขาโดนละอองฝนอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็รดน้ำให้เขาด้วยนะคะ เขาก็เลยแฉะแล้วก็อยู่อยู่กับความชื้นนานเกินไปนะคะ รากเขาเสียนะคะ เมื่อกี้มุมเกษตรเผลอกด เอ่อหยุดหยุดบันทึกนะคะ โดยที่ไม่ได้เช็คดูนะคะ เขาไม่ได้บันทึกตอนที่มุมเกษตรหรือรากของเขามาเช็คนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราดูตอนที่มุมเกษตรตัดแต่งรากเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ มุมเกษตรก็ตัดให้เขากุดไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ่อรากของเขาเน่านะคะ แล้วก็เป็นเส้นสีดำๆนะคะ มามาตรงโคนของเขาตรงรากแก้วของเขาตรงนี้นะคะ มุมเกษตรก็เลยทำการเฉือนเขาออกนะคะ แล้วก็เหลือแค่นี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เหลือแค่นี้เราก็สามารถที่จะวางไว้ได้เหมือนกันนะคะ จริงๆต้นนี้เป็นไม้เมล็ดอีกตัวหนึ่งที่เขามีปัญหานะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็เก็บเขาเอาไว้ แล้วก็เอ่อพวกนี้จะเป็นเอ่อ รอยรอยโรคนะคะ ที่ตอนนั้นเขาเป็นรานะคะ มุมเกษตรก็รักษาจนหาย แล้วก็เอามาปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องรากเน่าแล้วเช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตไม้ของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อ เขาเหี่ยวๆฟีบๆแบบนี้นะคะ นิ่มๆแบบนี้ให้สันนิษฐานได้เลยว่าหนึ่งก็คือเขาขาดน้ำนะคะ ขาดน้ำถ้าเกิดว่าเขาขาดน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเขาไปเอ่อแช่น้ำนะคะ กระถางแบบนี้นะคะเวลาเขาอยู่ในกระถางถ้าเราสันนิษฐานว่าเขาขาดเขาขาดน้ำเนี่ยให้เราเอาเอ่อน้ำขันน้ำหรือว่าอะไรก็ได้ใส่น้ำให้อยู่ระดับของกระถางตรงนี้นะคะแล้วเราก็แช่เอาไว้สักหนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยแคคตัสของเราก็จะค่อยๆฟื้นตัวกลับมานะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูแล้วไม่ใช่ขาดน้ำเป็นเพราะว่าแฉะเกินไปนะคะ หรือว่าบางทีถ้าไม่ได้แฉะไม่ได้อะไรแต่ว่าเขาเหี่ยวเขาฟีบนะคะ ก็คือเราจะต้องรื้อมาดูว่าระบบรากเขามีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของเพลี้ยแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของดินแฉะหรือว่ารากเน่านะคะ ก็เกิดจากการที่เขามีเพลี้ยแป้งเกาะอยู่ที่รากนะคะ แล้วก็คอยดูดอาหารหรือว่าน้ำเลี้ยงที่รากเขาสะสมหาหามาได้นะคะ ดูดแย่งอาหารของเขาไปทำให้เขาเหี่ยวเขาฟีบนะคะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือรากของเขาเน่านะคะ อย่างต้นนี้ก็คือเขาเน่าแล้วก็ทีนี้เอ่อเขากำลังลามอยู่เนาะ รากเขาไม่สามารถที่จะหาอาหารได้นะคะ ทำให้เขาเหี่ยวเขาฟีบนะคะ เราต้องรีบมา รื้อเขาออกมาแล้วก็ตัดแต่งรากเขานะ ตัดส่วนที่เน่าออกให้หมดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะวางเขาให้แห้ง แล้วเราสามารถที่จะเอาไปปลูกได้หลังจากที่เราวางเขาให้แห้งแล้วประมาณ เอ่อ อย่างน้อยก็สัก สามถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะ หรือว่าใครที่จะรอจนกว่ารากเขาจะมาก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะ อย่างต้นนี้เนี่ยเขาก็จะเอ่อมีปัญหาในเรื่องของรากเน่าแค่นิดเดียวยังไม่ถึงโคนนะคะ แต่เราไปดูอีกต้นหนึ่ง ต้นที่เมื่อวานมุมเกษตรถ่ายให้เพื่อนๆดู ต้นนี้เนี่ยก็คือเขาลามจน จนถึงหัวนะคะ มุมเกษตรก็จะเฉือนเขาออกแบบนี้นะคะ แต่ต้นนี้เนี่ยก็คือเขาลามแค่แค่ นิดเดียวนะคะ ยังไม่ถึงโคนก็คือก็จะเหลือรากนิดนึงตรงนี้นะคะเนาะ ดอกเขาสวยมากๆนะคะ มุมเกษตรเสียดายมากนะคะ เราก็วางเอาไว้นะคะ วางเอาไว้จนกว่าแผลเขาจะแห้งดี หรือว่า หรือว่าเอ่อวางไว้จนกว่า รากเขาจะมาก็ได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีกระถางเปล่านะคะ ก็ใส่กระถางลงไปแบบนี้ก็ได้ ยิ่งถ้าเป็นกระถางเล็กๆที่สามารถที่จะเอ่ออุ้มหัวของเขาไว้ แล้วก็แบบ โคนของเขาลอยๆได้ยิ่งดีนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็วางไว้แบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูไม้ที่มีปัญหาต้นนิ่มนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไขสาเหตุและวิธีแก้แก้ไขง่ายๆแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ